สวัสดีจ้า วันนี้เรามา รีวิวการแกะกล่องของเล่นช้างกันดีกว่า มาเลย นี่ ของเล่นเจ้าช้างตัวใหญ่เลยดูที่ข้างกล่องนะคะเพื่อนๆ ว้าว แกะกันเลย โอ้ช้างสีน้ำตาลตัวใหญ่เลย นี่ใส่ถ่าน3ก้อนนะคะ ไหนมาลองเปิดให้ช้างเดินกันเลย ว้าว โอ้โห มีไฟที่ตาด้วย ว้าว ช้างภาษาอังกฤษว่ายังไงนะคะ elephant ช้าง โอ้โหให้เพื่อนๆเดินเล่นด้วยดีกว่า มีคิงคองตัวใหญ่ด้วย เดินกันสนุกสนานไปเลย ม้าลายด้วยม้าลาย โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย